นี่คือ ผัดหอยลายนะคะ เธอลองชมเมียหน่อยที่ว่า ทำอร่อย เป็นไงรสชาติ
อร่อย
อร่อย
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนเด้อค่ะมื้อนี้พามากินนี่เด้อค่ะ ตำทะเลมีผักกาดหอมนะคะแล้วก็มีมะระขี้นกนะคะแล้วก็ จะเป็นถั่วพูนะคะมื้อนี้จิ้มนะคะแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะนี่คือ ผัดหอยลายนะคะ มีอาหารสองอย่างนะคะมื้อนี้ก็สิกินกับข้าวเจ้านะคะเพราะว่า มื้อนี้พี่ตังเพิ่งเลิกงานมานะคะเดี๋ยวก็จะมากินข้าวนำกันมาเด้อค่ะ ขอกินข้าวเจ้านะคะ ไปชิมส้มตำก่อน พี่ตังแล้วตำส้มตำค่ะ แซ่บค่ะแซ่บอยู่
อืมพอดี
แซ่บเนาะ ปลาหมึกพี่ตังลวกเป็นโตเลยค่ะ
หอยนะครับหอย ครับ แล้วก็ผัดหอยแครงนะครับ กินกับส้มตำพอดี อร่อย ผักกาดหอมขมนิดนึง
เป็นอาหารมื้อแลงนะคะ ที่พากันกินกันเนาะ
นานๆทีครับ
โดนแล้วนะคะ แพรบ่ได้กินตำบักหุ่งนะ ส่วนมากก็จะเป็นอาหารแบบอื่นนะคะ บ่ค่อยได้กินส้มตำนะคะ มื้อนี้ก็เลยพากันตำส้มตำกินนะคะ ปลาหมึกกับกุ้งก็ลวกเอานะคะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดเนาะค่ะ ก็เลยต้องเฮ็ดอาหารที่เป็นอาหารสุกๆกินนะคะ มะระขี้นกค่ะ มะระขี้นกบ่ค่อยขมปานใด แซ่บ เป็นไงผัดหอยลายแซ่บบ่
พอดี
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ลวกนะคะ กุ้งลวก อร่อย ไม่กินผัดหอยลายโดนแล้วค่ะ
ต้องถึงเครื่อง
เคยไปซื้อเจ้าหนึ่งเนาะ เจอแต่หอยลายเน่า ก็เลยบ่อยากซื้อจักเทื่อเลย งวดนี้ก็เลยช่วงที่เวลาที่ล้างอะเนาะ ก็ต้องเบิ่ง ดมเบิ่งนะคะ อันใดมีกลิ่น ก็บ่มีกลิ่นก็โอเคไป แต่ส่วนมากซื้อมาสิเน่า พี่ตังปกติแล้วบ่ชอบกินหอยค่ะ มื้อนี้ ผัดแซ่บเราเลยกิน แซ่บ ไปกินข้าวเลยก็ย้านแสบท้อง ต้องกินข้าวนำ แซ่บ อย่างแซ่บเลยค่ะ
ไม่น่ากินตำเลย
ขอกินใบโหระพา
กินกุ้งครับ
เธอลองชมเมียหน่อยสิว่า ทำอร่อย เป็นไงรสชาติ
อร่อย
อร่อย
อยู่ข้างๆ
เดี๋ยวให้พี่ตังเราไปก่อนนะคะ เราอิ่มแล้ว ก็เหลือแพ้คนเดียวนะคะตอนนี้ มา ได้กินเต็มที่ ใส่มือแน่ใส่ช้อนแน่นะคะ ยากเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ